Zombie Apocalypse.
เสร็จกูแน่
อ้าว
พวกเราคุ้มครอง วี ไอ พี Okay, let's go.
จังหวะนี้ผมจะสวน
ช่วยจะด้วย
First blood.
ไอ้สัสว่ามาแล้วนะ
สวัสดีจ้า
เอาละไปเอง
ลองชิมดิดู
ตาย
ระเบิดตู
ลองชิมดิดู
ไม่ได้แดกกูหรอก อ้าวเฮ้ย
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
แม่ จ้า ชอบเล่นเครื่องวะ มึงตาย
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ อ้าวเฮ้ย
ไม่ต้องแย่งกันไล่ทดขวัญ
เยี่ยมเลยอ่ะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
แม่ จ้า ชอบเล่นเครื่องวะ
ลองชิมดิดู
อ้าวเฮ้ย
ว่าไงสวยแล้ว
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอเฮ้เริ่มมีกลิ่นแล้วนะแม่มันจังหอมฉุย
จะบ้าหรือเปล่า ตบมือเดี๋ยวนี้
โอเค
Ready go
พี่ทำอย่างนั้นกับฉัน
ทั้งทำจังสวยเลย
Here we go.
คนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ไปต่อ
Watch your back.
แตกสอง
โอ้เลยดิ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ